สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในนักษัตรปีฉลูหรือปีวัวครับ เราก็เปรียบเสมือนวัวนั้นก็เป็นธาตุดินปีนี้ก็เป็นหมูดิน ดินก็มาเจอดินแทนที่จะส่งเสริม กลับเยอะและพอกพูนมากยิ่งขึ้นดีไม่ดีก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าดินพอกหางหมูที่หางวัวก็ได้นะครับเพราะนั้นท่านที่เกิดปีในฉลูในปีนี้นะครับจะมีคน เข้ามาในบทบาทกับตัวคุณมากกว่าปกติ ทั้งรบกวนทั้งช่วยเหลือ แม้กระทั่งเพื่อนร่วมหุ้นเพื่อนนักเรียนรุ่นเก่าๆและใหม่ญาติพี่น้องก็ลุมล้อมกันเข้ามาให้ความใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ โอกาสที่จะช่วยสารงานและร่วมลงหุ้นลงทุนนั้น ก็มีมากขึ้น แถมยังรวมถึงการแข่งขันต่อสู้มีมากขึ้น ทำให้เรื่องทั้งดีและความวุ่นวายนั้นก็จะเกิดขึ้น กับคุณไปทั้งปีฉะนั้นผมจึงบอกว่าดินเจอดินไม่ใช่ว่าดีทั้งหมด คุณต้องเป็นคนที่หนักแน่น ดีก็ไม่มากเสียก็ไม่นานก็มีโอกาสพลิกกลับได้ง่ายมากครับ คุณก็ต้องควรใช้ความ ร่วมมือกันไปในทางสร้างสรรค์ มีอะไรก็เปิดเผยพูดคุยกันก่อนความสำเร็จนั้นก็จะเกิดอย่างแน่นอนแต่ตัวคุณเองก็จะมีความเข้มแข็งก็มากขึ้น เหมือนไม่รู้เอาอะไรมาแรงปีนี้เยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> ล้มแล้วก็ลุกลุกแล้วก็ ตะเกียกตะกายสู้ต่อไปสู้แบบไม่ถอยเลยนะครับฉะนั้นความมุ่งมั่นจะทำให้เกิดความสำเร็จ ดาวเทียงอีกกุ้ยนัง ฟ้าส่งเสริมให้มีผู้อุปถัมภ์เป็นดาวฟ้าดวงหนึ่งครับประทานให้เกิดมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุน เกิดการเรียนรู้นักเรียนนักศึกษาจากก้าวหน้าและมีโอกาสสอบติดโรงเรียนดีๆ ส่วนวิชาความรู้จะถูกพัฒนาไปในทางที่ สร้างสรรค์และก็โดดเด่นครับรวมทั้งงานใหม่ที่จะนำเสนอก็มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน จนงานคุณนั้นสำเร็จได้ครับแต่เรื่องร้ายๆมันก็มีครับเช่นดาวตีสัวของคนจีนเข้ามาให้คุณต้องระวังการไปท่องเที่ยวการไปสัมผัสกับเหตุการณ์ธรรมชาติ ดินเยอะมันมีโอกาสดินถล่ม นะฮะเพราะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดจากภูเขาพื้นดินการเดินทางและการไปก่อสร้างอะไรก็ตาม ที่คุณจะต้องไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่นตึกถล่ม แผ่นดินยุบ งานด้านการเกษตรจะพบกับภัยน้ำท่วมเกิดโรคระบาดและยังมีดาวร้ายที่ทำร้าย คนในครอบครัวอีกคือซึงมึง มึงนั้นแปลว่าประตูคือดาวป่วยครับทำให้ถ้าอยู่รวมกันเป็นกงสีนะครับ จะทำให้ญาติสนิทหรือคนในวงตระกูล บางครั้งจะต้องจากไปถ้าท่านอายุมากหรือสุขภาพ เจ็บป่วยออดออดแอดแอดมานานนะครับในปีนี้คุณมีโอกาสสูญเสียผู้ใหญ่ได้ ฉะนั้นก็ต้อง วางแผนไว้ก่อนนะครับโบราณถึงห้าม เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็ห้ามคุณไปเที่ยวหนึ่งไปดูหน้าศพครับ และไปดูเวลาเขาเผาศพคือเห็นที่มันเผาเลยนะครับโบราณเขียนตำรานี้แล้วและยังบอกว่าห้ามไปกินอาหารงานศพ คือ เขาเอา หมูเห็ดเป็ดไก่ไปไหว้ผีก่อนและเอามาสับเลี้ยงคุณอันนั้นไม่กินครับแต่เวลาคุณไปงานศพที่เขามีของเป็นกล่องพระสวดมาครบ3จบแล้วหรือ2จบเอามาแจกนั้น ไม่มีปัญหานะครับต้องแยกกันให้ขาดไม่ฉะนั้นกินกันทุกอย่างครับฉะนั้นคนจีนก็เลยบอกว่าในปีฉลูนี้เราต้องมีองค์เทพเจ้าคือตัวเหล่าเอีย ซึ่งเทพเจ้าเป็น หน้าที่จะต้องปราบศัตรูหมู่มารขจัดเพศภัยอันตรายไปทั้งหมดนะฮะด้านหลังผมก็ใส่เหรียญห้าห่อให้คนรักคนชอบนะครับเรามาถึงเรื่องของกิจการการงาน คนเกิดปีฉลูการงานเป็น ปีที่คนจะเข้ามาร่วมงานกับคุณมากขึ้น ทั้งเพื่อนร่วมงานก็จะเอาใจใส่ช่วยเหลือเป็นอย่างดีความสามัคคีในหน่วยงานก็จะมั่นคงขึ้น เหมาะกับการร่วมทีม วางแผนไปกันเป็นทีมไปหาเสียงเลือกตั้งอย่างไรเนี้ยเพื่อการต่อสู้และอุปสรรคต่างๆนั้นคุณจะชนะได้อย่างดีนะครับท่านที่อยากจะได้งานเพิ่มหรือตกงานให้รีบติดต่อเพื่อนฝูงที่เคยรู้จักกันไว้นะครับ ข่าวดีในวันข้างหน้าก็จะเกิดขึ้นหน้าที่การงานก็จะมีโอกาส นะพวกที่กำลังลุ้นอยู่ว่าจะทำงานรับราชการดีไหมคุณก็จะมีโอกาสนะครับ โดยเฉพาะตัวคุณเองนั้นพร้อมมากครับ นะฮะและพร้อมกับงานทุกประเภทซะด้วยครับนับว่าเป็นปีที่คุณจะก้าวหน้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆได้อย่างภาคภูมิใจ แต่เนื่องจากมีคนเข้ามาในดวงชะตาของคุณมากบางครั้งก็จะได้รับเรื่องร้ายๆเช่น นักนินทา <laughs> ทำลายสมาธิ ทำลายความมั่นใจคุณต้องวางเฉยให้ได้นะครับเพราะสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปเอง เนี่ยเป็นกำลังของดาวร้ายพิสูจน์ความเชื่อมั่นในตัวคุณเหมือนฟ้าพิสูจน์ความมั่นคงครับการเงินล่ะครับ การเงินของคุณในปีนี้จะได้มาจากการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนไม่ใช่มาจากดาวเสี่ยงโชคนะครับ การนำความรู้มาพัฒนาต่อยอดจาก ธุรกิจจะนำเงินทองนั้นก้าวเข้ามาสำหรับพนักงานที่เก็บเงินกินเงินเดือน ก็จะมีโอกาสได้รับอัตราค่าจ้างสูงขึ้น เงินสะสมในปีนี้จะงอกเงยแสดงว่ากินดอกเบี้ยดีครับผลประโยชน์ก็มากจากหยาดเหงื่อแรงงานเหงื่อไม่แตกเงินไม่เข้าในปีนี้การร่วมหุ้นร่วมทุนก็มีอีกทางหนึ่งที่จะมีรายได้มากยิ่งขึ้นงานใหม่ๆก็จะวางแผน สำเร็จเป็นอย่างดีนะครับอย่าลืมนะครับลงทุนเพื่อสุขภาพเช่นออกกำลังกาย เสียเงินไปเข้าฟิตเนสบ้าง ก็ไม่เสียหายครับ เพราะไม่เบื่อมีเพื่อนเยอะด้วยครับเพราะฉะนั้น ให้ระวังเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะรบกวนอยู่เนืองๆถ้าคุณทำใจได้หยิบยืมเงินทองไปบ้างแต่ก็ไม่คืนถ้าทำใจได้นะครับ มาถึงความรักครับ คนเกิดปีฉลูความรักมีความมั่นใจค่อนข้างสูงทั้งยังมีคนสนับสนุนเรื่องของความรัก มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขโสดอยู่ก็จะพบกับคนรักจากการแนะนำของเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง นะฮะเพราะฉะนั้น การที่จะเป็นฝั่งเป็นฝาได้มากที่สุด ควรถือโอกาสประกาศเลิกความเป็นโสดต่อจากนี้ไปคิดอะไรก็จะสมหวังเกี่ยวกับความรัก ส่วนท่านสุภาพสตรียังคงหมกมุ่นกับหน้าที่การงานเสียมากกว่าความรักฉะนั้นท่านจะพลาดโอกาสนี้ไปนะครับสุขภาพในปีนี้ของคุณค่อนข้างเป็นไปในทางความแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บไม่สามารถเข้ามาเบียดเบียนตัวคุณได้เองเลยนะฮะฉะนั้นการออกกำลังกายของคุณ ท่านหนักเกินไปโรคที่เกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อจุดบอบบางของชีวิต ระวังให้มากนะครับต้องระวังเรื่องดาวอัปมงคลที่จะมาสถิต เกี่ยวกับภัยธรรมชาติให้เป็นอย่างมากไปไหนมาไหนอย่าประมาทนะครับ นี่คือคนเกิดปีฉลูเรื่องที่จะเกิดขึ้นแต่คุณอยากรู้เรื่องร้ายจะเกิดขึ้นในเดือนไหนเรื่องดีส่งเสริมในเดือนไหนต้องติดตามนิตยสารฮวงจุ้ยกับชีวิตเสริมดวงชะตาประจำปี 2562 ละเอียดเดือนต่อเดือน และรอบต่อรอบโชคดีมีความสุขครับ